สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำลูกชิ้นไก่สาหร่ายกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีสาหร่ายแบบกลมแบบนี้นะคะ ไปะลงมือทำกันเลยค่ะ เนื้อไก่เราก็ต้องไปแช่แข็งไว้ก่อนนะคะ แช่แข็งแล้วเราค่อยเอามาปั่น นี่อ้อมปั่นไปรอบนึงแล้วนะคะ คือเอาแบบเอาออกจาก ช่องแช่แข็งมาพักนิดนึงแล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นแล้วเราก็มาปั่นนะคะ อันนี้คือปั่นรอบสองแล้วแล้วนะคะเราปั่นรอบสองนี่เราจะใส่สาหร่ายไปด้วยค่ะ ไก่ก็ยังจะเย็นอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นไก่ที่เราแช่แข็งไว้ค่ะ เราก็เลยไม่ต้องใส่น้ำแข็งเพิ่มนะคะ เราก็สามารถปั่นแบบนี้ได้เลยนะคะ ปั่นทีละเล็กทีละน้อยค่ะ เหมาะสำหรับ ครัวที่ไม่มีเครื่องปั่นใหญ่นะคะ เราก็เอาเครื่องปั่นเล็กๆของเราปั่นได้ค่ะ เราก็ค่อยๆใส่ไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ปั่นไปใจเย็นๆค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดไก่นี่หนึ่งกิโลนะคะ ที่อ้อมทำวันนี้นะคะ เราปั่นเสร็จเราก็เอาไปใส่โถนะคะ เอาไปใส่โถแล้วก็ เราก็อ่ะใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงฟูนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดสี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ ชูรสนิดนึง ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ผงกระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คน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 ให้เข้ากันนิดนึง ตามด้วยซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำเย็นค่ะ เราก็ใส่ไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปค่ะ เราค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าดูแล้วว่ามันเข้มมันข้นเกินไปนะคะ เราก็เติมน้ำเพิ่มได้ค่ะ อันนี้มันก็เหมือนว่ามันจะข้นนิดนึงนะคะเนี่ย ก็เติมน้ำนิดนึง อ้าวร่วง <laughs> ว่าจะเติมนิดเดียวใส่มันไหลลงเองซะเยอะเลยค่ะ อ่า ไม่เป็นไร อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาเทลงใส่กับไก่ที่เราปั่นไว้ในโถเมื่อกี้นะคะ อ่า เราเอามาเทใส่กันแล้วเราก็เอา อ่า ช้อนเอาอะไรก็ได้ เรามาคนให้เข้ากัน แล้วก็เอาขึ้นเครื่อง อ่า ปั่นนะคะ เป็น เอ่อ <laughs> เป็นเครื่อง เอ่อ ผสมแป้งค่ะ <laughs> เอ่อ เครื่องผสมแป้งเค้กนะคะ อ้อมเอามาปั่นทำลูกชิ้นค่ะ ทำได้เหมือนกันค่ะ อ่าในช่วงนี้เราก็ปั่น อ่า ไปเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ ช้าๆก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งบดลงไปนะคะ น้ำแข็งเราก็ต้องบดบดให้มันเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องปั่นนะคะ มันเป็นเครื่องตีแป้งนะคะ เป็นเครื่องตีแป้งค่ะ ตรงนี้แล้วก็เอามาใช้แทนกันได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องปั่นแบบใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องเอามาใส่ในเครื่องตีแป้งแบบนี้ค่ะอ่ะ ใส่น้ำแข็งทยอยใส่น้ำแข็งไปทีเล็กทีละน้อย เพื่อที่ เราจะรักษาความเย็นของเนื้อไก่ของเราไว้นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่แครอทลงไปได้แล้วค่ะ แครอทที่เราหั่นเล็กๆนะคะ ใส่ไป สักนิดนึงพอกรุบกริบค่ะ อ่าแล้วก็ ก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ ให้เครื่องตีไปแล้วให้ไก่ให้เครื่องปรุงเขาผสมกันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามา อ่า ปิดปากเนี่ยนะคะ มาใส่ฟิล์มใส่อะไร ปิดปากไว้แล้วก็เอาไปแช่ ช่องแข็งหนึ่งชั่วโมงนะคะ แช่ไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมา ใช้ช้อนคนช้อนตีช้อนเอ่อทุบๆมันไปค่ะทำไปเลย <laughs> แล้วแต่สะดวกอ่ะทำอย่างนี้แหละค่ะตามที่อ้อมตามที่อ้อมทำไว้นะคะเออนี่แหละทำตามเนี่ยค่ะ คนคนคนตีตีคนไปคนมาเพื่อที่จะให้เอ่อไก่ที่มัน อ่าแข็งตัวนะคะให้เขา คืนสภาพเดิมมานะคะให้เขาฟื้นตัวค่ะ แล้วก็ตีตีตีไปสักสี่ห้านาทีก็พอค่ะ แล้วเราก็อย่าลืมต้มน้ำไว้นะคะเห็นไหมข้างๆอ้อมต้มน้ำไว้แล้ว ก่อนที่เราจะไปปั้นเราก็ต้องหรี่ไฟลงให้มันเป็นน้ำนิ่งนะคะ หลังจากน้ำเดือดๆเราก็หรี่ไฟลงให้มันเป็นน้ำนิ่งก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปปั้น ลูกชิ้นไก่เราลงนะคะตอนนี้ก็ โอเคแล้วค่ะถ้าจะเป็นแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะก็จะเด้งดึงขึ้นมาแล้วค่ะ ฟื้นตัวเมื่อกี้เขาสลบไปอยู่ในน้ำแข็งตอนนี้ฟื้นตัวกลับคืนมามีชีวิตชีวาแล้วนะคะต่อไปแล้วก็ปั้นใส่หม้อเลยค่ะ ค่ะเอาปั้นปั้นปั้นบีบบีบนวดนวดกำกำถูถูอ่ะตักลงไปค่ะตัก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 ลงไปค่ะ ปั้นไปปั้นมา ถ้าคิดว่ากลมแล้วก็เอาลงกลมไม่กลมก็เอาลงไปค่ะถ้าถ้าถ้าเหนื่อยปั้นก็เอาลงลงลงไปค่ะ <laughs> แต่พยายามทำให้กลมแหละค่ะ มันจะได้สวย อ่า มีน้ำด้วยนะคะ ลืมบอกเอาน้ำกับ ช้อนนะคะ เอาเอามาแช่ช้อนมาใส่ช้อนมันจะได้ไม่ติดช้อนนะคะ ลูกชิ้นเราจะได้ไม่ติดช้อนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ปั้นไปปั้นไปนะคะ ปั้นไปเห็นไหมคะ สังเกตดูไหมคะว่าน้ำจะนิ่งนะคะ เพราะว่าเราหรี่ไฟลงนะคะ ให้เป็นน้ำนิ่งค่ะ ไม่ใช่ปิดไฟนะคะ หรี่ลงเฉยๆให้เบาๆค่ะ อย่าให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นเรามันจะแตกค่ะ โอเคนะคะ เราก็ปั้นไปเรื่อยๆ ขออนุญาต ปั้นไปจนหมดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ปั้นจนเสร็จหนึ่งกิโลแล้วนะคะ แล้วก็มาเช็คดูค่ะ เช็ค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 สุกหรือยังอ่าบีบถ้าบีบนุ่มๆอย่างนี้ มันยังไม่สุกนะคะ ต้องรอไปอีกอ่ะ ตอนนี้แข็งขึ้นมาแล้วค่ะ เออแข็งขึ้นมาแล้วโอเคแล้วนะคะ โอเคแล้วเราก็ตักขึ้นไปใส่น้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็นค่ะ นี่เป็นหน้าหนาวนะคะ น้ำมันก็จะเย็นมากเหมือนเราแช่น้ำแข็งนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเราก็ต้องใส่น้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้หน้าหนาวค่ะ น้ำเนี่ยมันจะเย็นยังกับน้ำแข็งเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูค่ะ จะมาผ่าด้านในให้ดูนะคะ ว่าเนื้อด้านในเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับลูกชิ้นไก่สาหร่ายเรานะคะ ลูกชิ้นไก่สาหร่าย แล้วก็ใส่แครอทไปด้วยค่ะ ก็จะ เด้งเด้งดึงดึงนะคะ ก็ รสชาติก็โอเคค่ะ ใครชอบรสชาติแบบไหนปรับปรับปรุงปรับแต่งกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับลูกชิ้นไก่สาหร่ายของเราวันนี้ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์อ้อมให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ